สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมโชกุน สอง Total War นะครับ อยู่กับในส่วนของ Rise of the Samurai Campaign นะครับ ก็คือเป็นเกมเดียวกันนะครับสำหรับโชกุน สอง Total War นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแคมเปญแยกนะครับเป็นส่วนของ Rise of the Samurai นะครับลงในวันพฤหัสนะครับ และส่วนของ Fall of the Samurai นะครับจะลงในวันศุกร์นะครับทุกๆสี่โมงเย็นผมจะลงคลิปนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จะมาเล่นในส่วนของตระกูลฟูจิวาระนั่นเองนะครับตระกูลฟูจิวาระจะมีสองฟูจิวาระนั่นก็คือคูโบตะฟูจิวาระนะครับกับฮิฮิไรซุมิฟูจิวาระนั่นเองนะครับอืมโอเค เอ่อสองแคลนนี้ก็เป็น สองตระกูลใหญ่นะครับ อืม อันนี้เป็นยูโกะ ยูเซนเกียวโตยาโมยามาโตะ อืม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวจะมาเล่นเป็น short campaign นะครับ ที่จริงสองสอง clan นี้ผมจะเลือกเล่น clan ไหนก็ได้นะครับ แต่ก็อยากเล่นฟูจิวาระนะครับ minamoto ไม่จบนะครับ minamoto clan ไม่จบก็ขออภัยด้วยนะมาเริ่มต้นใหม่กับฟูจิวาระละกันปรับเป็นโหมด Easy นะครับ ซี พี ยู Health ก็ไม่ต้องนะครับเพราะว่าเราเล่นเป็นแล้วนะครับเกมนี้เล่นมาเยอะมากจริงนะครับหลายปีแล้วด้วย นะครับ ก็ ตรงนี้ก็น่าเล่นนะครับมีเมืองมิยากิกับเมืองเอ่อ อะไรนะ อืม ก็เดี๋ยว จะเล่นในส่วนของเอ่อ ตระกูลนะครับ เอ่อธงสีขาวเขียวนี่น่าจะเป็นตระกูลหลักอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ ก็ก็จะเล่นแคลนนี้แล้วกันนะครับ ฟูจิวาระนะครับ มีอยู่สองสอง ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะแต่จะเล่นฟูจิวาระนะครับ เอ่อคูโบตะนะครับคูโบตะ ฟูจิวาระ มาเริ่มกันเลย คูโบตะฟูจิวาระ อืม เดี๋ยวดูวิดีโอ Open ก่อนนะครับ
The Sengoku Jidai was a time of war, but those who say Japan has never seen the like have short memories. Long before the Ashikaga shogunate, four hundred years of peace were shattered by the Genpei War.
อ๋อ ยุคของเกมเปวอร์ใช่ไหม
Amaterasu, the sun goddess, watched over the emperors of Japan and gave them power. Their authority was absolute. An emperor could retire from the world and still have complete mastery over Japan. But now, imperial might is crumbling, weakened by three noble families.
อืม สามตระกูลใหญ่นะครับ
For many years,
สามตระกูลขุนนางใหญ่
the Taira have secretly controlled the imperial court.
อะไร ประมาณนี้
Sophisticated, cunning, ruthless, they plot against any challengers to their hidden power. The Minamoto are proud warriors. Their pleasure is battle, that and the destruction of their enemies. The Fujiwara were once the most powerful family in Japan, but now they only dream of power. After years of careful planning, the Taira are finally ready to make their move. The Miyamoto intend to block with all their might. Meanwhile, the Fujiwara watch and wait. Perhaps this moment is a chance to right wrongs. The imperial peace is at an end. War is coming, and blood will flow.
โชกุนสอง Total War โอเค
We are the Fujiwara.
The three great clans of the Genpei War are each split into two families.
โอ เค นี่ คือยุคของแกมเปวอร์นะครับ
The principal object of the campaign.
อันนี้ขอข้ามเลยแล้วกัน มานะครับก็เล่นไม่ยาก อ๋อ อันนี้ในส่วนของอิวาเตะ ฟูจิวาระ ฮิฮิไรซุมิ ฟูจิวาระ อันนี้เราเป็นฝั่งนี้น่าจะเป็นตระกูลหลักหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นฟูจิวาระนะครับ โอเค ผมก็ไม่รู้ประวัติมากนะครับ ระหว่างฟูจิวาระกับ เอ่อ แคลนที่อยู่ในโชกุนสองภาคหลัก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีวัดกับ ทาโดโคโร แล้วก็มีวัดชินโตอยู่ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะมีเหมืองหินด้วยนะครับถ้าในภาคโชกุนธรรมดา เอออันนี้สร้าง คอกม้ากับฟาร์มสร้างฟาร์มมาก่อน ตลาด เราจะสร้างตลาดมาด้วย อันนี้เป็นเมืองหลัก อันนี้เมืองรอง ขอดูการเก็บภาษีขอเก็บเป็นระดับ low แล้วกันนะครับ ระดับ low เพราะว่าปรับเป็นโหมด easy ขอใช้ระดับ low แล้วกัน ขอดูเมืองหลักหน่อย ต้องการเอ่อเดี๋ยวกันนะ อามาคาสึ อย่างนั้นเหรอ อามาคาสึที่เป็น เมืองหลักของเวซุกิ อืม ในภาคของโชกุนสองแต่มันก็ไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับ ภาคนี้ก็เรียกอามาคาสึแล้วกันนะครับ ไดเมียก็เป็นอามาคาสึชิกะ นากะชิกะนางะชิกะนากะอะไรประมาณนี้ ไม่มีใคร trade ด้วยเลยถ้างั้นเราจะ trade ด้วยนะครับ โอเค
There is always.
มา trade ด้วยกัน โอเค
So, my friend, of what?
แคลนเรา แค่เราเอ่อ มาค้าขายถึงนี่เลยเหรอ Trade with Chinese Empire อืมจักรวรรดิจีนนะครับ เทรดกับจักรวรรดิจีนอยู่ตรงนี้ โอ้ที่เทรดก็เยอะเลย ดูข้างบนหน่อย อืมเราเน้นค้าขายได้เลยนะเนี่ย Western Tohoku Sea สึงารุ Strait อะไรอะไรสักอย่าง Eastern Tohoku Sea สึการุอันนี้น่าจะเป็นช่องแคบสึการุนะ น่าจะน่าจะนะ โอเค ผมขอเรือ trade หน่อย trade ship กับ trade ship กับเรือนี้มา trade ship มาสัก สามลำนะครับ เราจะค้าขายกันก่อนเรื่องรบ ว่ากันทีหลังแล้วกัน <laughs> โอเค โอเค ทหารพระเข้าเมืองไป เมสเกะมาเมืองนี้เมืองหลัก โอเค ส่วนของการวิจัย ส่วนของการวิจัยในส่วนของฟูจิวาระวิจัยมาส่วนของ บันกะนะครับบุนกะใช่ไหม อันนี้บุโดะ สู่สูงสุดคือบูชิโด อันนี้ก็จะเป็น Way of Chi อันนี้คือสืบเนื่องนะครับสืบเนื่องกันเลย ก็ถ้าเรียงลำดับจริงๆนะครับ โชกุน Total War ภาคหลักจะอยู่ตรงกลาง อันนี้จะอยู่ก่อนนะครับยุคสงครามแกมเป ยุคเซนโกกุ ยุคสงครามการเมืองเซนโกกุนั่นแหละนะครับสงครามแกมเปสงครามอะไรสักอย่าง นะครับแล้วก็ไป Fall of the Samurai นั่นคือยุคที่ซามูไร แบบกำลังจะเลือนหายไปอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้เลือนหายไปจริงๆนะ เราจะวิจัยส่วนตรงนี้แล้วกัน เราจะสร้างฟาร์มไรฟาร์มโอเค โอเคส่วนของการวิจัยการทูตการค้าขายแล้วก็ค้าขายกับอามาคัตสึแล้วนะครับ ผู้ปกครองหรือไดเมียวของฟูจิวาระ หรือคูโบตะอ่าคูโบตะฟูจิวาระตอนนี้ก็เป็นฟูจิวาระโมโตฟุสะนะครับเป็นโมโตฟุสะนั่นเอง ในส่วนของฟูจิวาระอ่าฮิฮิไรซุมิก็เป็นตระกูลเดียวกันนะครับก็เป็นน่าจะเป็นพี่ๆน้องๆกันนะครับ ก็คือเป็นตระกูลใหญ่ ก็ถ้าถามว่าก็แบ่งแบ่งการปกครองอ่ะ อยู่ใกล้ๆกันแล้วก็แบ่งการปกครองโอเค
Welcome. The Fujiwara pride themselves on remembering friends and on honoring them.
อืม ก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละนะครับสำหรับฟูจิวาระ สองตระกูลนี้ขอจบเทิร์นเลยแล้วกัน เดี๋ยวยูเซนลืมอัพวัดนะ ขออัปเกรดวัดในยูเซนก่อน จะเป็นวัดตัวนี้ Happiness สอง Happiness สองบอก Moral Expert Moral โอเคขอตัวนี้แล้วกัน แล้วก็สร้างฟาร์มมา Dry Fail อะไรสักอย่าง ว่าตรงนี้มีหมีป่าด้วย ภาคนี้มีหมีด้วยเหรอ เอาทหารมาตรงนี้จะเป็นอะไรไหมนะ ตรงนี้ เหมือนกันไหมนะไม่เหมือน โอเค
今度は何？
ไป ในยุคนี้เรียกเอ่อตรงนี้ว่าอะไรนะอืม จุนสะซูชินะครับใช่จุนสะซูชิไม่ใช่เมสเกะเมสเกะจะเป็นภาคหลักนะครับ จุนสะซูชิกับเอ่อ ซูนะโซ S O U ซูโซโซซู เรียกว่าซูนะ ซูซูอะไรสักอย่าง ชิปบิวไปขอ trade ด้านเหนือกัน เปิดแผนที่ไป อ๋อนี่ไง Trade with Inu Village อืม เอ่อ เอ่อ ไอนุเหรอ ไอนูไอนู Village หรือว่าอินุอ่ะ น่าจะอ่านว่าไอนูนะ โอเค ตอนนี้เรายังไม่มีสงครามติดพัน ผู้ผู้สวามิภักดิ์ไทระ อืม ผู้สมาสวามิภักดิ์ไทระโซมะเราต้องยึดโซมะก่อนนะครับ ใช่เราต้องยึดโซมะตรงนี้มีทหารอะไรบ้างฐานธนูทั้งนั้นเลย ยุคนี้เน้นธนูก็ดีด้วย ดีหมดนั่นแหละนะครับโอเค ถ้างั้นเอา พลธนู ปะปนกับนากินาตะเลวี่นะครับโบเลวี่กับนากินาตะเลวี่โอเค โอ้โหหนึ่งอาทิตย์นี่ลง Total War รัวๆสุดยอดไปเลย Iron Manufacturing เหรอ คืออะไร อ๋อ ประมาณว่าผลิตเกี่ยวกับเหล็ก แล้วก็ทำเครื่องมือทางการเกษตรได้นะครับ ดีเลย แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ ไม่ก็ตรงนี้ ค่อยๆลงไปก็ได้นะ แต่เอาตัวนี้ก่อน วิถีนักรบ ยังก่อน นะครับยังก่อน โอเค เราสามารถอัพอะไรได้บ้าง แต่จุนจุนสะ จุนสะเข้ามาก่อน จุนสะอะไรนะ จุนสะซูชิ จุนสะซูชินะครับ อ่านยากนิดนึงฮะ จุนสะซูชิเข้าเมืองไป ทหารเราสร้างได้แล้ว มีพระ อยู่ช่วยทำงานที่เมืองนี้ด้วย เราก็สร้างวัดอีกครับ เดี๋ยว สร้างวัดก่อนแล้วกันนะ โอเค มา
が一同の
กองทัพหลัก
なかなかの名作だ。
กองทัพหลักค่อนข้างน้อยเลยฮะ ฝั่งเรา โทโฮคุ ทะเลโทโฮคุ เรือมาแล้ว โอเค ดูซิว่า trade กับฝั่งนี้จะได้อะไรบ้าง โอเค ขอดูในฝั่งของการ trade หน่อย อันนี้เป็น Family นะครับ ทาดะทากะ จะเป็น เอ่อ ไดเมียวคนต่อไป ถ้ายังเหลือรอดอยู่นะ ฟูจิวาระ เลฟุสะ กับ โมโรอิ โมโรเอะ อืม สามขวบเองนะ สรุปคือเรา trade อะไรได้บ้าง เรานำเข้า iron อืม ใช่ จากตรงนี้อะนะ จาก trade ตรงนี้ก็คือตรงนี้ เรานำเข้าเหล็กจากตรงนี้สินะ อืม ห้า iron supply your capital อืม โอเค เราสร้างเรือไว้สามลำ เราจะสร้างเรือคุ้มกันด้วยนะ โอเค จบเทอมไปครับ โอเค หน้าหนาวมาเยือน โทคุมีเรืออีกแล้ว เพิ่มการค้าขาย สร้างเรือคุ้มกันสักหน่อย สัก เป็นระดับมีเดียมไหม ห้า สี่ ถ้าเป็นระดับนี้อัพคลิปเจ็ดสิบสอง เอาสองลำแล้วกันนะครับ เป็นเจ็ดร้อย เจ็ดสองสิบสี่ คุ้มกว่าไหม อาจจะคุ้มกว่าเรือใหญ่นะครับ แต่ก็เล็กกว่า โอเค เอาเรือเล็กไปก่อนนะสองลำ เน้นทะเลโทโฮกุไว้ ส่วนของตรงนี้ โอเค อัปเกรดเสร็จเรียบร้อย ต้องการสองพัน สองพัน สองไม่ใช่สองพัน สองพัน เพื่อสร้าง Food Storage ใช้เป็น Food Storage จะดีกว่า Market นะ เพราะว่าค่าของข้าวมันจะ จะเก็บข้าวได้เยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น Market มันจะเน้นค้าขายซะมากกว่า โอเค เอาทัพหลักเรามานี่ ที่จริงเก็บภาษีครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะ เก็บภาษีครึ่งหนึ่งเลยนะครับระดับ normal โอ้ทหารธนู สามเลวีสาม มาเอามาอีกโอเค เดี๋ยวจะบุกเอ่อฟุกุชิมะนะครับ อากินาตะเลวี่ ฟาร์มที่ยูเซนเสร็จแล้ว โอเค สร้างถนนได้แล้วแล้วก็เอ่อ ขอสร้างส่วนตรงนี้แล้วกันนะครับ Food Storage Food Storage หรือสร้างตัวนี้ก่อนดีนะ Stronghold ก็คือปราสาทนะครับ แต่ปราสาทก็ยังเป็นปราสาทเล็กๆอยู่นะครับยุคนี้ขอสร้างปราสาทก่อนแล้วกันนะ ปราสาทปราสาท เงิน turn นี้เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่มภาษีไปเมื่อกี้ อีกสาม turn Iron Manufactory จะได้ ยูเซน โอเคชินโต Sanctuary นะครับ Sanctuary นี่คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเออ ก็น่าจะเป็นวัดชินโตนะครับ ผมไม่แน่ใจฮะ ต่อไป ก็สร้าง Food Storage มา เรือคุ้มการเราเสร็จแล้ว สองลำจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะสร้างในส่วนของ เรือลำใหญ่เอาไว้เฝ้าท่าด้วย โอเค ทหารก็สร้างเสร็จแล้ว ตรงนี้ ขอเดินทัพมาเลยแล้วกันนะครับ เดินทัพมา หรือว่าจะมาทางนี้ดี แต่มาทางนี้ก็ดีเหมือนกัน ทางนี้กี่เทิร์นอะ ถ้ามาอย่างนี้จะไวกว่า อันนั้นไกลกว่าแต่ว่าเดินทางสะดวกกว่า
世は忙しい。
ใกล้กว่าแต่ว่าเดินทางลำบากกว่า แต่ว่าก็เร็วกว่าก็เอาเร็วกว่าแล้วกัน อาจจะโดนซุ่มโจมตีก็ได้นะ ถ้ามีทหาร แต่น่าจะไม่มี ยูเซนสร้างวัดเสร็จแล้ว วัดเลเวลสอง โอเค ต่อไปก็ถนนสินะ ขอถนนก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ขนทหารมาได้ง่ายๆ ใครขายไม้อะต่อไป โซมะไม่ได้ขายไม้ โอเค อืม
世は満足じゃ。
โอเค มาตรงนี้เลย
良作じゃな。
รอ รอที่จะหยุด <laughs> รอที่จะบุกโซมะ
殿、次のご命令は。
ไม่รู้ว่า อ้าว ไม่ทันแล้วครับ ฟูยูสึเกะ พระจากวัดฟูยูสึเกะ level up ขออัพสองทางเลยนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะอัพยังไง โอเค ฟาร์มสร้างได้แล้วนี่ ฟาร์ม ฟาร์ม ขอสร้างจากเมืองหลวงแล้วกัน โอเค หน้าหนาวพอดี ตรงนี้ฟุกุชิมะกลายเป็นของฟูจิวาระ อีกตระกูลหนึ่งแล้ว แต่เราก็ต้องมาช่วยเฝ้าอะนะ โอเค โปรโมท โปรโมท General จากยูโกะ เราไปรวมกับทัพทัพหลักทัพหลวงอยู่นี่ วันนี้พูดอะไร <laughs> พูดอะไรแบบ เบลอเบลอเบลอไปขออภัยด้วยนะครับ ไม่สบาย ไม่สบายจริงๆ นี่ไม่ได้กินยา ถ้ากินยาเบลอกว่านี้นะครับ <laughs> โอเค มิสเกะยังไม่ได้เรียกว่าอัพใช่ไหม ตรงนี้ อย่างไม่ใช่เอสเกะอ่าจุนตะนะครับ จุนตะ อืม เทคโนโลยีบวกสามเอ๊ะบวกสามเปอร์เซ็นต์ วัดเหรอ วัดสร้างดีไหมเนาะ อืม สร้างวัดด้วยละกันนะครับ ฟูจิวาระซึเนโมโตะ น้อง น้องท้องมาแล้ว ยังครับอีกหนึ่งคน โอ้นี่ได้ลูกชายห้าคนเลยเหรอ สี่คนเลยสี่คนอยู่นะยังไม่ห้าสี่คนอยู่
お命じを。
โอเค ไป trade ปะ อีกสอง turn แล้วก็ขอเรือ trade อีกสองลำเป็นห้าลำ หรือคุ้มครองสองโอเค
うん、何をなかなかの妙作じゃ。もう良いじゃと。おかしなやつじゃな。
ฝั่งนี้เป็นเมืองอะไรอ่ะ ฟูจิวาระ ขอเดินออกมาสำรวจฝั่งนี้แล้วกันนะครับ
妙作じゃな。
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเป็นเมืองอะไร แน่นอนแหละตรงนี้คือฟุกุชิมะแต่สองเมืองตรงนี้นะครับยังไม่รู้ จุนตะ ซึชิใช่ไหม ใช่จุนตะซึชิมาแล้ว อัพสองอย่าง ตัวนี้แล้วกัน โอเค ได้ถนนไหม ไม่ได้แต่ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน แล้วเดินมาดูตรงนี้สิคืออะไร
しもう良作じゃな。
อืม แรน อาชิคากะอาชิคางะเหรอ อาชิคางะอ๋ออาชิคางะ นับถือ minamoto ก็เป็น clan ในอำนาจของตระกูล minamoto นั่นแหละนะครับ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็น clan อำนาจของฟูจิวาระแต่ก็มี clan ฟูจิวาระนะครับ clan ของฟูจิวาระที่ปะปนอยู่นะครับบริเวณนี้ แต่ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นฟูจิวาระนะครับอืม โอเคนะครับสำหรับ Rise of the Samurai Shogun สอง Total War part ที่หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยการกด ไลค์และ Subscribe วันนี้ขอตัววันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ stream หน้า เออเจอกันใหม่คลิปหน้า และอย่าลืมดู stream ด้วย เบลอจริงๆ ขอตัวไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย